ยกเวทกี่กิโลถึงจะหนักพอให้กล้ามเนื้อเติบโตนะครับ คือเอาจริงๆนะคำว่ากี่กิโลเนี่ยมันประเมินเป็นตัวเลขไม่ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วความหนักของแต่ละคนนะมันไม่เท่ากัน บางคนเนี่ยยก 5 กิโลก็คือหนักแล้วนะครับ บางคน 5 กิโลอาจจะเบาไป อาจจะต้องขยับขึ้นมาสัก 10 กิโลกำลังพอดี หรือบางคนแบบมีความแข็งแกร่งทางร่างกายและกล้ามเนื้อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอาจจะยกได้มากกว่านี้อีก ซึ่งตรงนี้ครับมันไม่สามารถที่จะเอามาเป็นบรรทัดฐานวัดได้นะครับ ดังนั้นการที่เราจะเลือกน้ำหนักที่ตอบโจทย์ก็คือให้เราลองยกดูเลยครับว่าเอ้ยสำหรับเราเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีไหมไม่ได้หนักเกินไป แต่ก็ไม่ได้เบาเกินควรนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่เรากำลังยกแล้วโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดีท่วงท่าถูกต้องแบบนี้เป็นต้นนะครับและที่สำคัญที่สุดกล้ามเนื้อแต่ละมัดก็ยกได้ไม่เท่ากันด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตตัวเองดีๆเราจะรู้เลยครับว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเวทสมมติยกดัมเบล press ที่อกอย่างเงี้ยครับเราอาจจะยกได้อีกน้ำหนักหนึ่งพอมาที่ไหล่มันก็อีกน้ำหนักหนึ่งพอมาที่หน้าแขนมันก็อีกน้ำหนักหนึ่งพอมาที่ขามันก็ใช้เวทอีกน้ำหนักหนึ่งอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะมาตีเป็นตัวเลขได้เหมือนกันว่ามันต้องเป็นตัวเลขเท่านี้เท่านั้นนะที่มันจะทำให้เราเนี่ยเล่นแล้วมีความเติบโตและพัฒนาของกล้ามเนื้อที่ดีได้ ดังนั้นเราก็ควรที่จะลองเอาตัวเองครับมาลองดูรวมถึงกล้ามเนื้อแต่ละส่วนด้วยนะครับมาประเมินว่าเอ้ยกล้ามเนื้อส่วนนี้เราเหมาะกับน้ำหนักเท่านี้กล้ามเนื้อส่วนนี้เหมาะกับน้ำหนักตัวเลขนี้และถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเล่นไปแล้วมันแข็งแรงขึ้นก็ค่อยไต่ระดับความหนักขึ้นไปเรื่อยๆและพัฒนาของกล้ามเนื้อเขาก็จะโตและมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ